Come and fly, come and fly away with me.
VR Sport รับออกแบบจัดทำเสื้อกีฬา เสื้อรุ่น เสื้อทีม เสื้อหน่วยงานต่างๆ แบรนด์จุกโรโทร ศูนย์ แปด หนึ่ง หก หก สี่ หก หนึ่ง สี่ สาม ย้ำ ศูนย์ แปด หนึ่ง หก หก สี่ หก หนึ่ง สี่ สาม
สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้พบกับอ้วนพรางทะเลบูรพานะผมวันนี้เราจะมาทำการ ตั้งขายที่ดินนะผมที่ Wanaka Farm ของเรานะ นี้เราก็เข้ามาในเว็บ นี่ babylons นะผม เป็นเว็บขายพวก nft ต่างๆนู่นตอนนี้เราก็จะมาเข้าขายที่ดินของเรา ที่เราได้ whitelist หนึ่งมานะแล้วเราได้ได้ที่มาในราคา ห้าสิบวานาตอนนี้คนก็มีคนขายนะผมคนขายเยอะแยะมากมายเลยนะผมกับการประมูลด้วยการประมูลก็มี มีทั้งประมูลประมูลเขาก็โอ้เริ่มกันที่ไรไม่รู้เนี่ย แต่ขายกันก็ นี้ประมูลหนึ่ง บี ยู เอส ดี เหรอ แต่อันนี้มาตรงที่ขายดีกว่าคนขายกันสิบ บี เอ็น บี อย่างงี้ตอน ตอนแรกผมตั้งขายสิบ บี เอ็น บี นะ แล้วหก หกจุดเก้า บี เอ็น บี ก็มีคนขายด้วยนะเนี่ย ต้องดูดีๆนะผมเพราะมีคนตั้งราคาผิดนะมีคนเมื่อวานมีคนไปขายหนึ่ง บี ยู เอส ดี นะผมทุกคน ซื้อมา หกพัน มาขายหกสิบ บาทนี่ก็เจ๊งกระบงนะงานเข้า แล้วนี้เรามาดูที่หน้าที่ผมจะขายกันนะเป็นของผมเอง ผมก็จะไปเข้าที่รูปผมนะครับผม ไปโปรไฟล์ นี่โปรไฟล์เรา นี่ก็เป็น ลิงก์ของผมเองไปที่นี่ อ่านี่คือ ที่ดินของผมนะผมคือว่าเป็นกล่อง กล่องมันยังไม่เปิดเนาะ นี่ตอนแรกผมตั้งขายยี่สิบ บี เอ็น บี แล้วก็ลดลงมาเหลือสิบ บี เอ็น บี นะแล้วมีพวกมามาเหมือนมาบิดหรือมาอะไรเนี่ยมาตั้ง สิบเก้า บี ยู เอส ดี หก บี ยู เอส ดี เหมือนว่าถ้าเรา ถ้าเราตั้งผิดนี่คือว่าน่าจะน่าจะโดน เหมือนถ้ากดยอมรับอะไรมั่วน่าจะโดนซื้อไปเนาะ อันนี้ผมก็ ขอแปลหน่อยเพื่อความชัวร์ น่าจะกด put on sale เนาะผมนี่วางขายนี่ เราก็วางขาย ค่าแก๊สก็เสียประมาณ ไม่กี่บาทนะ แต่ตรงนี้เราดูดีๆนะผมแต่ตอนนี้ผมจะมาตั้งขายแล้วมันจะมีให้เลือก บี ยู เอส ดี กับ บี เอ็น บี ผมจะเป็น บี เอ็น บี นะผม ตรงนี้ ผมก็ใส่ ยี่สิบ บี ยู เอส ดี ไปเลย แล้วยี่สิบ บี เอ็น บี ถูกไหมเนี่ย เลขศูนย์หายเสียวเสียวกลัวตั้งผิดมาในงานเข้าเลยนะผมทุกคน ขออนุญาต เพื่อความชัวร์ สักครู่นะครับ อาจจะช้านิดนึง เว็บนี้ก็ล่มบ่อยนะ วันนี้ อ่า Put on sale มันเลขศูนย์หลายตัวด้วยนะทุกคน ต้องระวังนิดนึง บางที ยี่สิบ บี เอ็น บี กด เซ็นชื่อ นนนะผม นี่ ยี่สิบ บี เอ็น บี ผมตั้งขายไปแล้ว ยี่สิบ บี เอ็น บี จะเป็นเงินเท่าไหร่นะผม เดี๋ยวเราไปดูครับ ใครจะซื้อก็ซื้อ ไม่ซื้อก็ไม่ซื้อ เราจะเก็บไว้เพื่อเพิ่มมูลค่าหรือเปล่า แต่ตอนนี้ก็มีคนรับซื้อในราคา เจ็ดหมื่นสามพัน ถึง แปดหมื่น นะผม นี่ ยี่สิบ บี เอ็น บี นะ ที่ผมตั้งไปก็ราคา สองแสนสองพัน นะทุกคนนะ เป็นกล่องที่ยังไม่เปิด แต่ถ้ากล่องเปิดแล้วที่ดินเปิดแล้วน่าจะ น่าจะราคาถูกกว่านี้นะ เราต้องรอดูแล้วก็จะมีในเว็บของ เว็บของวานาตอนนี้ตลาดก็เปิดแล้วนะผม ผมก็ไปตั้งขายในตลาดของวานาเช่นกันนะผม ในตลาดวานานะผมเราเข้าไปดูแล้วก็เข้าเว็บวานาเลยตัว ดูดีๆนะผมมันจะมีเว็บ scam อยู่ Wanakafarm ดอท คอม เลยนะครับ ถ้าเว็บ scam มันจะมีตัว S ด้านหลังนี่นะครับ จะเป็นตัว S นี่เรากด K ไป มันจะลิงก์ไปที่หน้าตลาดเลย ดูที่ดินของผมมันก็จะเป็นเลขอะไรวะ จำเลขลิงก์จำเลขที่ดินตัวเองไม่ได้ เดี๋ยวขออนุญาตดูแป๊บนึงครับ เลขอะไรวะ ลืมละ หกอะไรวะ สักครู่นะ เลขของผมนะ เดี๋ยวขออนุญาตดูก่อน จำไม่ได้ เดี๋ยว เมื่อกี้เลขของผมนี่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 ตะกี้ส่งให้เพื่อนดูอยู่ ไหนว่า นี่หกเก้าสามสองอ่า เลขผมหกเก้าสามสองนะทุกคน หกเก้าสามสอง นี่ผมขายในเว็บเก้าร้อยยี่สิบสองวานานะผม ตั้งขายไป แล้วส่วนใน babylons นี่ผมตั้งขายยี่สิบ คุณไปเลือกซื้อเอาเองแล้วกันว่าจะเอาในไหน ราคาถูกกว่ากัน นี่นะผมก็ตั้งไปแน่ผมตั้งเมื่อกี้ยี่สิบ ยี่สิบ บี เอ็น บี นะมีคนยังมาคลึงไอ้นี่ อ๋ออันนี้มันมีหมดเวลาด้วยเนาะ เปิดหมดเวลา pending หกจุดห้า บี เอ็น บี อันนี้อันนี้ตัวทำลายกล่องทำลายกล่องเหมือน burn burn collection เรา อย่าไปกดนะ เดี๋ยวหายวาบเลย ตอนนี้ ยี่สิบ บี เอ็น บี ก็ สองแสนสอง ตั้งขายไป ใครจะซื้อไม่ซื้อเรื่องของคุณ ผมอยากขายเท่านี้ <laughs> แล้วทีนี้เราทำอะไรต่อลืมเลยทีนี้ เนี่ยผมก็คือเสร็จแล้ววิธีการตั้งขาย เราก็มีกล่องของเราแค่นี้เราไปดูพาไปดู พาไปทัวร์ตลาดก่อนแล้วกัน ตลาดของวานานะผมตอนนี้ก็ นี่ พวกตั้งขายกัน สี่พันสองร้อย วานานะผมทุกคน จะขายโหดไปไหนเนี่ย ขายกะรวยนะนะ อย่างว่าแหละ เราก็เช่นกัน จะพิมพ์วานาไปวาซาซะแล้ว นี่ เขาขายกัน โอ้โห ราคาโหดมาก อันนี้คือราคาตลาดในเกมนะทุกคน คือว่าคนซื้อได้คงน่าจะเป็นสุลต่าน <laughs> ขายกันแสนวานาบ้าหรือเปล่าเนี่ย ดูวานา อันนี้ สี่พันสองร้อย ถูกสุดแล้วนะ สี่พันสองร้อย วานาก็ตก สี่แสน สี่แสน แล้วคิดดูอันนี้ยัง สี่แสนนะ แล้วอันอื่นโหมันไม่หลักล้านเลยนะ ไอ้นี่ตั้งเหมือนตั้ง ตั้งกลัวคนซื้อนะ ตั้งราคากลัวคนซื้อซะว่าซะมากกว่าผมว่า อันนี้เราก็สวดไปดูใน babylons นะผม ใน babylons ก็ ราคาขั้นต่ำนะผม ใน babylons ก็จะอยู่ประมาณ อ่ารอสักครู่นะผมเว็บช้านิดนึง อ่า ราคาขั้นต่ำตอนนี้ก็ โอ้ หกจุดเจ็ด บี เอ็น บี หกจุดเจ็ด บี เอ็น บี ตกเท่าไหร่เนี่ย ขออนุญาตนะครับ รอสักครู่ อ่ะ หก เออ จุดเจ็ด หกจุดเจ็ด ก็ประมาณ เจ็ดหมื่นหกพัน เนาะ เจ็ดหมื่นหกพัน นี่คือว่าถูกแล้วนะ ถูกแล้วนะครับผมนี่ ถูกสุดแล้ว เพราะตอนนี้ราคาตลาดจริงๆอยู่ประมาณ หกจุดเก้า หกจุดเก้า เจ็ดหมื่นแปดพัน คนที่เขารับซื้อกันประมาณเจ็ด ประมาณ หกจุดเจ็ด บี เอ็น บี หรือว่า เจ็ดหมื่นสามพัน อะ เจ็ดหมื่นสามพัน ถึง แปดหมื่น เนี่ย ตอนนี้เขารับซื้อกันในตลาดนะ แล้วถามว่ากำไรไหม คือว่ากำไรนะผม เพราะว่ากล่องใน whitelist หนึ่งกับสองเนี่ย ที่คนได้กันคือว่าแค่ห้าสิบวานานะผม ห้าสิบวานา แล้วมาตกตอนนั้นเราอ่าห้าสิบวานาประมาณ หกพัน บาท หรือประมาณ หนึ่งร้อยแปดสิบ ดอลลาร์เนี่ย หกพัน บาท แล้วราคานะตอนนี้นะ วานาราคาลงนะผม ว่า Wana Wana ราคาลงแล้วนะห้าสิบใช่ไหมห้าสิบ Wana ตอนนี้ก็เหลือ สี่พันเก้าร้อย อีกนะทุกคนจาก หกพัน เหลืออยู่ สี่พันเก้าร้อย เพราะราคา Wana ลงมาเหลือ เก้าสิบแปด บาทแล้ว จากที่แรก หนึ่งร้อย ร้อยสามสิบ ร้อยสี่สิบ อ่ะ ดูเลยลงลงทั้งเลยนะทุกคน แล้วตอนนี้คือว่า คือว่าเป็นหีบเนี่ยยังไงมันก็ราคาน่าจะดีกว่ากล่องที่เปิดเป็น land แล้วอะว่า land นี้เป็นที่ดินอะไรนะว่ามันมีสี่ฤดู ยังไงก็ลองติดตามรับชมนะยังไงก็ใครชอบใจก็ลองติดตามดูแล้วกันในกลุ่มของ Wanaka Farm นะผมของไทยแลนด์เรานี่ก็มีกลุ่มซื้อขายด้วย โอเคครับผมนี่ก็พามาทัวร์ตลาดเรียบร้อยแล้วว่าเนี่ยเราต้องคอยมาดูใน babylons บ่อยๆครับผมเพราะว่าจะมีคนตั้งราคาผิด บางคนเห็น B เหมือนกัน นึกว่าเป็น บี เอ็น บี ที่ไหนได้เป็น บี ยู เอส ดี เพราะมันตั้งผิดนี่คือเจ๊งบงนะครับผม เหมือนเมื่อวานมีหลายรายเหมือนกันที่จะเลือก บี เอ็น บี แต่ไปเลือก บี ยู เอส ดี แล้วราคามันผิด ซื้อมา หกพัน ขายหก หกสิบ บาทหรือ หกร้อย บาทเนี่ยประมาณนั้น ยังไงใครถ้าชอบใจก็ขอบคุณที่กดไลค์กดแชร์นะผม อย่าลืมเป็นกำลังใจให้กันด้วยผมกับอ้วนพรางทะเลบูรพาผม เราก็จะมาช่วงนี้จะมาอ่าทำคลิปแนวเกม nft เกมหารายได้ผ่านมือถือต่างๆนะผม แล้วก็วันไหนว่างๆเราก็จะไปทำคลิปตกปลาเช่นเคยนะเราก็ไม่ได้ทิ้งคลิปตกปลานะ แต่ว่าช่วงนี้ไปไหนไม่ได้ครับพายุ พายุด้วยโควิดด้วยครับผมยังไงก็ขอบคุณที่เป็นกำลังใจให้ผม เจอกันใหม่ใน อี พี หน้าสำหรับ อี พี นี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ